สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับรายการ Thailand Report คนไทยในต่างแดนนะครับ ผมดำริศวิยกุลครับ วันนี้ยังมาจัดรายการที่กระทรวงการต่างประเทศนะครับ เนื่องจากมาทำทำรายการ ซึ่งมีบรรยากาศหลากหลายรูปแบบเลยที่เรานำเสนอมาจากต่อเนื่องนะครับ วันนี้ขอเริ่มสาระแรกนะครับที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะครับคุณคุณต้อมอรัญญาบุ๊กนะครับรายงานมาสถานเอกอัครราชทูตณกรุงเบิร์นนะครับได้จัดการประชุมชี้แจงโครงการต่อบัตรประจำตัวประชาชนนะให้กับคนไทยในต่างประเทศนะครับ โดยมีนายประชาเตรัตน์นะครับหัวหน้าผู้ตรวจราชการกระทรวงมหาดไทยนะครับนำคณะไปชี้แจง แล้วพร้อมกันนี้นายเฉลิมพลทันจิตนะครับเอกอัครราชทูตณกรุงเบิร์นนะครับได้เชิญตัวแทนชุมชนไทยและก็สื่อมวลชนเข้าร่วมฟังด้วย โดย สถานเอกอัครราชทูตณกรุงเบิร์นนะครับจะเปิดต่อบัตรประจำตัวประชาชนให้กับชาวไทยในสวิตเซอร์แลนด์และก็รวมทั้งประเทศใกล้เคียงด้วยครับในเดือนตุลาคมนี้นะครับสาระที่สองกลับมาที่ประเทศไทยนะครับกระทรวงการต่างประเทศได้จัดเสวนาทูตในหัวข้อนะครับโอกาสการค้าและการลงทุนในตะวันออกกลางนะครับที่โรงแรมแกรนด์มิลเลนเนียมกรุงเทพนะครับ โดยนายจุลพงษ์โนนศรีชัยผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศนะครับเป็นประธานเปิดงานการสัมมนาครั้งนี้มีการพูดให้ข้อมูลเจาะลึกโอกาสการค้าและการลงทุนในตะวันออกกลางนะครับของคนไทยนะครับรวมทั้งสถานการณ์ในตะวันออกกลางสินค้าที่มีศักยภาพนะครับสินค้าเกษตรสินค้าฮาลาลรวมถึงการลงทุนของ ชาวตะวันออกกลางในประเทศไทยด้วยนะครับนอกจากนี้ยังเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวระหว่างกันมีเอกอัครราชทูตไทยจากสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์กาตาร์คูเวตโอมานและซาอุดิอาระเบียมาร่วมสัมมนาให้ข้อมูลด้วยนะครับช่วงต่อไปพบกับคนไทยไกลถิ่นและนาทีธรรมนาทีทองครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมรายการ Thailand Report นะคะวันนี้รายการ Thailand Report นะคะก็จะพาคุณผู้ชมมาพบกับผู้ประกอบการร้านอาหารไทยนะคะแล้วก็เป็นผู้ที่คร่ำวอดอยู่ในวงการร้านอาหารมามากกว่าสิบปีนะคะท่านผู้นี้ก็คือพี่โจหรือว่าพี่วรา
ธราพงศ์วร
พี่ธราพงษ์วารสิทธิ์นะคะเจ้าของร้านอาหารสยามเฮาส์ซึ่งเป็นร้านอาหารที่ใหญ่ที่สุดในย่านไทยทาวน์นครซิดนีย์นะคะสวัสดีค่ะพี่โจ
สวัสดีครับ
ค่ะอยากทราบความเป็นมาของพี่โจในการที่เปิดร้านอาหารไทยที่ซิดนีย์ค่ะตั้งแต่เริ่มแรกจนถึงปัจจุบัน
ตอนแรกผมก็ทำร้านเล็กๆอยู่ที่ชายหาดบอนไดนะครับ ชื่อร้านไทยวอลันเทีย
ค่ะ ค่ะ
ร้านของผมร้านนั้นคือถ้าอะไร รายได้จากการขายอาหารนี่เราจะไปไปสปอนเซอร์เด็กนั่นคือเป็นคอนเซปต์หลักของผม
ค่ะ ค่ะ
เราก็สปอนเซอร์เด็กมาสิบกว่าปีแล้วตอนนี้เด็กก็จบการศึกษาไปแล้วสี่คน
ค่ะ
นะจนจบปวชไปแล้วแล้วก็มาเป็นชนสยาม
ค่ะ
แล้วก็มาเป็นสยามเฮาส์จนทุกวันนี้ครับผม
ค่ะ ทราบว่าร้านอาหารสยามเฮาส์เนี่ยนะคะพี่โจ แขกบ้านแขกเมืองหรือคนสำคัญของไทยเดินทางมานี่จะต้องมาแวะทานอาหารที่นี่
ครับผม
ค่ะ แล้วก็ค่ะ
ก็ ก็เป็นที่ดีใจรู้สึกภาคภูมิใจนะฮะที่นี่ได้รับต้อนรับเราเคยได้ต้อนรับนายกรัฐมนตรีมาแล้ว
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เมื่อเร็วๆนี้ท่านปลัดกระทรวงหรือว่าท่านผู้พิพากษา
ค่ะ
มาดูงานก็แวะมาทานอาหารที่นี่กันเป็นประจำครับผม
ค่ะ ค่ะ อะไรเป็นจุดดึงดูดให้นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและก็ชาวออสซี่นะคะมาทานอาหารที่ร้านไทยสยามเฮาส์ค่ะ
คืออาหารของเราเนี่ยส่วนมากจะเป็นอาหารแบบพื้นพื้นเมืองบ้านเราเลยลักษณะการทำหรือทุกอย่างจะเป็น original คือเป็นธรรมดั้งเดิมของเรา
ดั้งเดิม ค่ะ
แล้วก็การไปมาก็สะดวก
ค่ะ
เราอยู่กลางเมืองเลยมาถึงตรงนี้แล้วจะไปไหนมาไหนมันก็สะดวก
ค่ะ
และการบริการของเราก็
เป็น
ประทับใจเป็นกันเองครับคิดว่าคือคอนเซปต์ของผมคือบริการประทับใจคือกำไรของธุรกิจ
ประทับใจเป็นกันเองค่ะ ค่ะ
ครับผม
ค่ะ แล้วพี่โจอยากฝากอะไรไปถึงนักท่องเที่ยวชาวไทยที่กำลังจะเดินทางมาเที่ยวที่นครซิดนีย์บ้าง หรือว่าคนไทยที่อยู่ที่นี่ค่ะ
ครับคือถ้านึกอยากทานอาหารไทย
ค่ะ
มาเที่ยวนี้แล้วกินแต่อาหารฝรั่งนู่นนี่
ค่ะ
ถ้ามาใกล้ๆในเมืองแถวนี้ก็เชิญสยามเฮาส์
ค่ะ
รับรองว่าไม่ผิดหวังครับผม
ค่ะ
ไปมาสะดวก
ค่ะ
ทานอาหารเสร็จแล้วจะไปเที่ยวไหนก็ได้
ค่ะ
ง่ายใกล้นิดเดียว
ค่ะ ค่ะ สุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่โจนะคะที่กรุณาสละเวลามาให้สัมภาษณ์ถึงความเป็นมาของร้านอาหารไทยนะคะสำหรับร้านอาหารของพี่โจเนี่ยนะคะ
ครับขอบคุณมากครับ
มีด้วยกันทั้งหมด สาม สาขานะคะคุณผู้ชมคือ หนึ่ง ร้านไทยวอลันเทียอยู่ที่ย่านบอนไดนะคะ สอง ร้านชนสยาม แล้วก็ร้านที่ สาม คือร้านสยามเฮาส์นะคะ ซึ่งอยู่ในจุดสำคัญตรงย่านไทยทาวน์นะคะ ทานอาหารที่ร้านนี้แล้วสามารถที่จะเดินทางไปเที่ยวสะพานฮาร์เบอร์บริดจ์หรือว่าโอเปร่าเฮาส์หรือว่าจะไปดาร์ลิงฮาร์เบอร์ง่ายนิดเดียวค่ะ
ใกล้นิดเดียว
สุดท้ายนี้ก็ต้องเอ่อขอบพระคุณคุณผู้ชมนะคะที่ติดตามรายการ Thailand Report นะคะมานะคะ พบกับเราในตอนต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
Welcome to Thailand, boys.
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ Heaven. I'm not going home.
Amazing Thailand always amazes you.
ในอินเดียแต่โบราณนั้นมีค่านิยมว่าคนเราแต่ละคนนั้นเมื่อเกิดมาสังกัดวรรณะไหนก็มีชาติกำเนิดสูงส่งตามวรรณะที่ตนสังกัด เช่นคนที่เกิดมาเป็นวรรณะกษัตริย์ก็ถือว่าเป็นชนชั้นสูง วรรณะพราหมณ์ก็ถือว่าเป็นชนชั้นสูง วรรณะแพทย์ก็เป็นชนชั้นสูง ส่วนใครเกิดมาในวรรณะศูทรวรรณะจัณฑาลถือว่าเป็นคนชั้นต่ำ ถ้าใครเกิดมาในวรรณะชั้นต่ำเขาก็ถือกันว่าเป็นคนชั้นต่ำอยู่อย่างนั้นตลอดไป คติอย่างนี้หรือคติที่บอกว่าคนจะสูงจะต่ำจะเลวจะประเสริฐก็เพราะวรรณะที่ตัวเองสังกัดนั้นทำให้คนชั้นล่างได้รับผลกระทบเป็นอันมาก เพราะอะไร เพราะทำดีอย่างไรก็ไม่มีโอกาสก้าวหน้าในทางสังคม วันหนึ่งเมื่อพระพุทธองค์เสด็จอุบัติขึ้นมาจึงตรัสสอนใหม่ว่าจงอย่าวัดคุณค่าของคนจากชาติกำเนิด แต่จงวัดคุณค่าของคนจากการกระทำของเขา
จากสมุนไพรธรรมชาติอันล้ำค่า ผสานด้วยศาสตร์แห่งนวัตกรรมชั้นนำจากยุโรป เนรมิตความงามเพื่อรูปร่าง ผิวหน้า ผิวกาย ทรวงอก เส้นผม เส้นขน ตอบทุกปัญหาความงามของคุณ
แซมมี่แอนด์แซนดี้บิวตี้สปา นิยามแห่งความงามและสุขภาพครบวงจร มาตรฐานสากลโลก ซีเดสโก Excellent in Quality Excellent in Services.
The world's best technology with a touch of Thai's legendary service transforms the in-flight comfort into the ultimate experience. The all-new Royal Orchid service from Thai. Smooth as silk.
ท่านผู้ชมครับวันนี้ช่วงการทูตเพื่อประชาชนโดยกระทรวงการต่างประเทศนะครับ ผมอยู่กับท่านทูตสุรศักดิ์เจือสุคนทิพย์นะครับเอกอัครราชทูตณคูเวตนะครับในโอกาสที่กลับมาประชุมที่ประเทศไทยนะครับในประชุมทูตตะวันออกกลาง
ครับ
ทีนี้พูดถึงเรื่องความสัมพันธ์ของไทยกับคูเวตนะครับว่ามีความสัมพันธ์กันมายาวนานขนาดไหนครับ
เรามีความสัมพันธ์นานมากแล้วนะครับเออแทบจะพูดได้ว่าตั้งแต่คูเวตตั้งประเทศนะฮะ
ครับ ครับ
ก็ห้าสิบปีแล้วนะครับเป็นความสัมพันธ์ที่แนบแน่นแล้วก็สนิทสนมนะครับ
ครับ ครับ
อย่างในช่วงที่คูเวตถูกอิรักบุกยึดนะฮะ
ครับ
เราเองก็ส่งหน่วยแพทย์เข้าไปช่วยเหลือนะครับซึ่งก็เป็นที่ประทับใจกับชาวคูเวตนะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็สำหรับคูเวตเองเนี่ยก็ให้ความช่วยเหลือไทยในช่วงสองปีก่อนที่น้ำท่วมใหญ่
ครับ
คูเวตก็มาให้ความช่วยเหลือเรานะครับ
ครับ ครับแล้วก็ในในช่วงของด้าน การไปมาหาสู่นี่นักท่องเที่ยวคูเวตมาประเทศไทยมากน้อยแค่ไหน
เยอะพอสมควรเชียวนะครับนักท่องเที่ยวคูเวตมาปีละประมาณเกือบเจ็ด
ครับ
เจ็ดหมื่นคน
ครับ
นะครับ คือประชากรเขามีแค่สามล้านห้า
ครับ
นะครับ ก็ค่อนข้างน้อย เพราะฉะนั้นจำนวนนี้ถือว่ามากทีเดียว
ครับ
คนคูเวตส่วนใหญ่นิยมมาท่องเที่ยว ในเรื่องของชมธรรมชาติในเมืองไทยนะครับแต่ตอนนี้สิ่งที่กำลังเป็นที่นิยมเพิ่มขึ้นก็คือการมาใช้บริการด้านสุขภาพและก็การแพทย์ของไทย
ครับ ครับ
นะครับ ด้วยความที่เขาเห็นว่าประเทศไทยเนี่ยมีมาตรฐานทางด้านการแพทย์สูง
ครับ
นะครับ คือไม่ไม่แพ้ยุโรปหรืออเมริกา แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยมีจุดเด่นที่ดีกว่า ก็คือความมีอัธยาศัยไมตรีของคนไทยในเรื่องของการต้อนรับนะครับ
ครับ
การดูแลเอาใจใส่ และระยะหลังเนี่ยถึงขนาดว่าโรงพยาบาลเอกชนต่างๆเนี่ยมีล่าม
ครับ
นะครับที่พูดภาษาอาหรับิก เพราะฉะนั้นเนี่ยทำให้คนคูเวตมีความรู้สึกเหมือนกับว่า เอ่อ เมืองไทยเป็นบ้านที่สอง
ครับ
นะครับ ก็เลยนิยมมากันเยอะ
ครับแล้วเรื่องการค้าการลงทุนนะครับระหว่างไทยกับคูเวตมีในระดับไหนครับ
การค้ามีไม่มากนักนะครับ อย่างที่ผมเรียนว่าคูเวตมีประชากรไม่เยอะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยตลาดตลาดสินค้าไทยที่จะไปคูเวตเนี่ยอาจจะไม่มากนัก
ครับ
แต่ก็มีลู่ทางที่แจ่มใสนะครับ เพราะว่าคนไทยเมื่อคนคูเวตเมื่อนิยมมาเมืองไทยแล้วเนี่ยก็จะชอบอาหารไทยนะครับ แล้วก็ชอบบริการในเรื่องของสปา
ครับ
นะครับ คนคูเวตฐานะค่อนข้างดีนะครับ ร่ำรวยเป็นส่วนใหญ่ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขามีเวลาว่างเยอะ เขาจะชอบสปาแบบไทย
ครับ
ที่คูเวตมีสปาหลายแห่งนะครับ ที่ขึ้นชื่อเนี่ยถึงขนาดตกแต่งสถานที่เนี่ยแบบไทยใช้หมอนวดไทยเป็นร้อยคนเลยนะฮะเป็นที่นิยมมาก
ครับ ครับ ทีนี้เอ่อ ในส่วนของคนไทยที่อยู่ในคูเวตนี่ตอนณปัจจุบันเนี่ยมากน้อยแค่ไหนเพราะลดทราบว่าลดน้อยลงไปลดลงไปมากเลย
ลดลดลงครับ ลดลงบ้าง ตอนนี้มีประมาณ สองพันห้าร้อย คน
สองพันห้าร้อย คน
นะครับ
ก็ถือ
ส่วนใหญ่เป็นแรงงานชาย
ครับ
ในภาคอุตสาหกรรมน้ำมันโรงกลั่นน้ำมันนะครับ ภาคการก่อสร้าง
ครับ
แล้วก็เป็นช่างฝีมือนะครับ
ครับ ครับ
ร้านอาหารไทยก็มีบ้างไม่มากนักนะครับ
ครับ เอ่อแล้วในส่วนของคนเอ่อผู้หญิงไทยที่ไปทำงานเป็นอย่างเป็นแม่บ้านเป็นคนรับใช้ยังมียังมีไหมฮะในไม่มีแล้ว
ไม่มีครับไม่มีครับซึ่งผมคิดว่าโชคดี
ไม่มี
ก็เรียนตามตรงนะครับว่ารายได้จากการเป็นผู้ช่วยแม่บ้านเนี่ยไม่สูงเลย
ครับ ครับ
อยู่เมืองไทยดีกว่า
ครับ
นะครับ แล้วก็สวัสดิภาพก็ดีกว่านะครับ
ครับ ในฐานะที่เป็นเอกอัครราชทูตนะคูเวตเนี่ยมีช่วงท้ายนี่มีอะไรที่จะเตือนคนไทยและให้คำแนะนำคนไทยที่จะไปคูเวตบ้างครับ
ครับ ไม่มีอะไรมากนะครับ นอกจากจะบอกเรียนว่าคนไทยที่จะไปคูเวตเนี่ยควรจะต้องเรียนรู้วัฒนธรรมประเพณีของชาวคูเวต
ครับ
และสิ่งที่แตกต่างจากเราคือเขาเป็นมุสลิม
ครับ
นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยข้อห้ามต่างๆเนี่ยเราก็จะต้องปฏิบัติตามเช่น
ครับ
เขาไม่อนุญาตให้ดื่มสุราแล้วก็ไม่มีสุราขายด้วย
ครับ
นะครับ อันนี้ก็เรื่องหนึ่งนะครับ
ก็ไม่ต้องเอาเข้าไป
ใช่ ห้ามเลยฮะ เป็นข้อห้ามเลย มันเป็นของผิดกฎหมายเลย
ครับ
นะครับ ก็เอาเข้าไปไม่ได้ ซึ่งก็เรียนตามตรงว่าคนของเราที่ไปทำงานบางบางรายเนี่ยนะครับ ก็ชอบดื่มนะครับก็ดื่มไม่ได้แล้ว
ครับ
เพราะฉะนั้นก็นี่คือสิ่งที่ต้องปรับตัวนะครับ
ครับ ครับ
อย่างอื่นๆก็ไม่มีอะไรมากนะฮะก็เป็นปกติ
ครับ แต่คิดว่าความสัมพันธ์ของไทยกับคูเวตนี่ก็จะราบรื่น ใน
ครับ
ในในถ้าดูถ้าจากฟังจากท่านทูตคุยแล้วก็จะในหลายๆระดับนี้คือว่าดีมากเลย
ดีดีมากๆครับในแง่การเมืองเองเนี่ยเราก็มีความร่วมมือกันนะครับคูเวตเขากำลังในกรอบความร่วมมือเอเชียหรือ เอ ซี ดี เนี่ยไทยเป็นผู้ริเริ่มนะครับ
ครับ
แต่คูเวตเนี่ยกำลังเสนอที่จะตั้งสำนักเลขาธิการซึ่งไทยก็ให้ความช่วยเหลือเป็นอย่างดีเพราะฉะนั้นเนี่ยผมอยากแทบอยากจะพูดว่าในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยไทยน่าจะเป็นมิตรที่ใกล้ชิดที่สุดของคูเวตแล้ว
ครับ ครับผม
นะครับ
ขอบคุณท่านเอกอัครราชทูตณคูเวตนะครับ
ครับ
คุณสุรศักดิ์เจียวสุคนทิพย์นะครับขอบคุณครับ
ครับ ยินดีครับ
สนับสนุนโดยกระทรวงการต่างประเทศ
Welcome to Thailand, boys!
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ Heaven. I'm not going home.
Amazing Thailand always amazes you.
เข้าสู่ช่วงปฏิทินต่างแดนครับท่านผู้ชมเริ่มที่ประเทศสหรัฐอเมริกาครับดรชัยยงสัจจิพานนท์เอกอัครราชทูตณกรุงวอชิงตันดีซีได้ไปร่วมงานรวมญาติครอบครัวแฝดฝาแฝดอินจันนะครับ ครั้งที่ ยี่สิบสี่ ที่เมืองเมาท์ไอรีนะครับ มลรัฐนอร์ทแคโรไลนาครับ โดยมีทายาทของฝาแฝดอินจันมาร่วมงาน สองร้อยสี่สิบ คนนะครับซึ่งถือว่าเป็นงานใหญ่ของสหรัฐอเมริกาอีกงานหนึ่งนะครับสำหรับฝาแฝดที่มีชื่อเสียงระดับโลกชาวไทยนะครับประเด็นที่สองไปที่ประเทศเยอรมนีนะครับนายสมเกียรติฉายะศรีวงศ์นะครับปลัดกระทรวงแรงงานได้ไปเยี่ยมร้านแอดเบอร์ลินนะครับร้านอาหารไทยที่ติดอันดับของ ยุโรปนะครับเพื่อชิมอาหารแล้วก็ดูดูเรื่องแรงงานด้วยโดยมีเชฟแอดวรรณกรเหลืองนภาเชฟไทยชื่อดังในยุโรปให้การต้อนรับนะครับท่านผู้ชมที่มีข่าวสารสาระจะให้ทางรายการนำเสนอส่งมาได้ที่ ไทยโอซีวัน แอท จีเมล ดอท คอม นะครับพร้อมกันนี้รับชมรายการย้อนหลังได้ทาง YouTube นะครับพิมพ์ว่า Thailand Report ตามด้วยวันเดือนปีและรับชมได้ทางช่อง Bangkok ที วี ในเครือเจริญเคเบิลทีวีซึ่งรับชมได้ทางอินเทอร์เน็ตด้วยนะครับ วันนี้เวลาหมดลงแล้วผมขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สนับสนุนรายการโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย